เรา
มีโอกาสสวย
แฟนคลับตอนนี้จินตนาการไปไกลเกินกว่าคนเขียนบทแล้วต้องอินกันต่อถูกไหมออกัสเงียบมากวันนี้ออกัสสนิทกับทุกคนใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าที่สนิทที่สุดก็จะเป็นเงินเนี่ย
แต่ว่า แฟนๆยังสัมผัสไม่ได้ถึงความสนิทอะไรอย่างเงี้ย สัมผัสได้ป่ะ ไม่ได้เนาะทำยังไงเราถึงจะสัมผัสได้มันต้องมีการแสดงออก อันนี้แฟนคลับเรียกร้องขึ้นมาจริงๆค่ะ ชอบที่เงินเอาไมค์ออกแล้วบอกมามามา ขอเสียงปรบมือให้แฟนคลับออกัสกันเงินค่ะ ปานวาดเหมณีเอามือตบอกค่ะ นางเอามือทาบอกค่ะจริงๆแล้วเขาสนิทกันหมดคุณเขาเล่นละครด้วยกันจนฮิตถึงวันนี้ดังนั้นทุกคนเป็นเพื่อนกันมันมีอีกหนึ่งคำถาม อ๋อไว้คู่ไม่ได้ด้วย ไว้กัปตัน
พี่ไว้จะเอาแบบไหนดี
ไว้กัปตัน เป็นวันลอยกระทงดีๆ สำหรับพวกเราชาว SiamCenter นะคะชอบที่พนักงานแม็กไม่ขายของเนาะ พนักงานแม็กยืนกันอย่างนี้เลย กลับเข้าอีกหนึ่งเรื่องอันนี้คือเรื่องบทบาทการแสดงนะคะถามเรื่องสาวในสเปคได้ไหม แฟนคลับฝืนใจไหมแฟนคลับฝืนใจเนาะไม่ถามเนาะ เอาที่เขามีความสุขกันแบบนี้เนาะ โอเคค่ะเราไม่ถามสาวในสเปคค่ะ เอาล่ะดิฉันจำเป็นที่ต้องรักษาชีวิตเพื่อเตรียมตัวมีบุตรในปีหน้าใช่ไหมคะ เอาเป็นว่า หยิบมือถือขึ้นมาค่ะเปิดหน้า IG ของคุณใครที่อัพไปเมื่อสักครู่โอปอจะทำการประกาศแล้วว่าใครที่จะได้ตุ๊กตาจากน้องๆพร้อมลายเซ็นเปิดหน้า IG มาค่ะ เปิดหน้ามือถือค่ะ เปิดหน้ามือถือมาค่ะ ทางทีมงาน ดิฉันได้รายชื่อมาแล้ว เมื่อปอประกาศนะคะ account ของใคร ขอให้ขึ้นมาบนเวทีพร้อมหยิบมือถือที่แสดงตัวตนของคุณมาด้วย และปอได้ระบุด้วยตัวปอเองแล้วว่าใครจะได้ของนักแสดงท่านไหนเพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมตกลงนะคะ อย่าทำอะไรพี่เลยพี่ก็ทำได้เท่านี้